สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะ วันนี้ครัวของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกันในตอนที่2นะคะ ของเรื่องการทำขนมละอองลำเจียกค่ะ ขนมละอองลำเจียกนี่นะคะ ก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนไส้กับส่วนแป้งนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ทำไส้อยู่นะคะ ตอนนี้จะเป็นตอนที่2นะคะ ตอนที่1เป็นการผัดไส้ ตอนที่2จะเป็นการปั้นไส้นะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ วิธีการปั้นว่าจะปั้นแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นไส้ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปั้นกันนะคะ มาดูค่ะ วิธีการปั้นเนี่ยแห้งแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ยนะคะ มะพร้าวกับน้ำตาลเนี่ยมันแห้งแล้วมันก็จะติดมือนิดหน่อย ตอนนี้เวลาเราปั้นเราก็จะใช้น้ำนี่แหละค่ะชุบเพื่อไม่ให้แป้งเพื่อไม่ให้มะพร้าวติดมือนะคะ ขยับหน่อยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะนะคะอ่ะหยิบมาค่ะ แล้วปั้นก้อนละ2คำนะคะ ก้อนหนึ่งเนี่ยโดยประมาณนะคะ2คำนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือบีบค่ะ บีบให้เขาเป็นก้อน นะคะ พอบีบเสร็จแล้วก็ยังไงคะ อันนี้ค่ะกำค่ะนะคะ กำให้เป็นยาวๆสัก3ครั้งนะคะ โดยประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เรียงวางไว้ จัดไว้นะคะ อันนี้ที่จะปั้นเป็นตัวอย่างนี้นะคะ เรียงเอาไว้ค่ะ นะคะ อันต่อมาก็เช่นเดียวกัน นะคะ ตอนนี้ถ้าเราจะให้ง่ายขึ้นก็คือว่า พอหยิบแป้งมาเนี่ยหยิบไส้มานะคะ แล้วก็ทำให้มันยาวๆหน่อยนึง ค่ะ แล้วก็บีบค่ะ นะหรือจะใครจะเรียกว่าปั้นก็ได้นะคะ คือปั้นนะถ้าเกิดปั้นเนี่ย จะใช้2มือปั้นก็ได้นะคะพอนุบิพอทำเป็นยาวๆแล้วนะใช้2มืออย่างเงี้ยปั้น บางคนไม่ถนัดก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะกิ้งอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มะพร้าวเขาแน่นนะคะ เนี่ยปั้นไส้นะคะเรียงไว้เลยค่ะเรียงไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักอันนะคะ หยิบมานะคะ ประมาณกะประมาณว่าอันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เรา กินได้2คำแล้วกัน <laughs> นะคะเสร็จแล้วก็กดหน่อยๆนะคะ กดหน่อยๆกดหน่อยๆให้เพื่อให้มะพร้าวกอดกันแล้วก็ปั้นนะคะ ขยี้ไปค่ะนะคะ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่ต้องขยี้นานมากเพื่อให้มะพร้าวกอดกันเท่านั้นนะคะ วางไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวปั้นให้ดูอีกชิ้นนะคะ นะคะหยิบมานะคะไม่ยากค่ะตอนปั้นเนี่ยไม่ยากหยิบมานะคะแล้วก็บีบให้เขาแน่นๆจากนั้นก็ มาปั้นให้ยาว นะคะยาวๆลีๆนิดๆนะคะเนี่ยค่ะ1 2 3ก็ใช้ได้แล้วค่ะนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็จับมาเรียงเอาไว้นะให้ทิ้งไว้เขาแห้ง เราจะใส่ให้หมดเลยนะคะเราเรียงให้หมดอันนี้ที่เราปั้นไว้ให้ดูนะคะเรียง ใส่อย่างนี้นะคะ เรียงให้ดูจะได้สวยงามนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวที่เหลือเราจะปั้นให้เสร็จนะทีนี้ขั้นต่อไปเนี่ย พอเราปั้นเสร็จแล้วนะคะขนมนะคะขนม ไส้เนี่ยเราจะเอาไปอบกับควันเทียนนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นควันเทียนนะคะที่เราจะใช้อบขนมนี้นะคะคืออบไส้ของละอองลำเจียกเนี่ยค่ะนะคะจะใส่ในถ้วยนะคะ ดูนะคะ ออกนิดนึงเพื่อว่าจะตั้งข้างล่างให้นะคะให้ดูชัดๆค่ะนะคะ ให้ดูชัดๆจากนั้น นะคะ เราก็จะใช้ไม้ขีดอะไรใช้เขาเรียกว่าที่จุดเตาแก๊สนี่แหละค่ะจุดไป ให้ควันเทียนเขามีติดไฟนะคะ ก็จะลุกช่วงอย่างนี้ค่ะนะคะ คือจะให้ปลายให้ไส้ของเทียนเนี่ยไหม้นะคะเพื่อที่เขาจะมาได้ มาลุกอีตรงควันเทียนนะคะเมื่อเวลาเทียนดับแล้วควันเทียนก็จะยังอยู่นะคะ เนี่ยค่ะลักษณะอย่างนี้ลมมาช่วยหน่อยละลม <laughs> ตรงกลางไม่มีที่วางแล้วก็จะวางข้างๆนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นวิธีการอบควันเทียนนะคะ ค่ะ ดูดอกไปนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะให้เขาลุกแบบนี้โดยประมาณนะคะแล้วก็ใช้ไม้เขี่ยนิดนึง นะคะ เพื่อให้ไส้เทียนลุกเยอะๆจะควันจะได้เยอะตอนนี้เวลาเราจะเข้าไปอบนะคะ ดูนะคะเวลาเราจะเข้าไปอบ ควันเทียนลุกไหม้พอแล้วนะคะเราก็จะพอแล้วค่ะ นะคะแล้วก็จะเอาประมาณนี้จากนั้นเราจะใช้ฝามาครอบ ใช้ฝาชีเนี่ยมาครอบมันไม่มีที่วางก็เลยวางข้างๆครอบลงไปนะคะ เมื่อควันเทียนไม่ได้ออกซิเจน ตอนนี้ไม่ได้ออกซิเจนควันก็จะทำไมคะ ไฟก็จะทำไมคะไฟก็จะดับค่ะ นะคะพอดับแล้วก็จะมีควันเนี่ยอบอวนอยู่ในนี้เพื่ออบขนมให้หอมนะคะขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ยาก <laughs> ตอนนี้ให้รู้ขั้นตอนว่าวิธีการอบเขาอบยังไงเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูหน่อยนะคะ <laughs> เปิดให้ดูนะคะ1 2 3ควันเทียนดับไม่เอ่ยยังไม่ดับเลยค่ะนะคะเมื่อยังไม่ดับเราก็สามารถทำให้ควันเทียนดับได้นะคะโดยการทำเป่าให้ดับนะคะ เอามือก็ได้ค่ะโบกพัดโบก นะคะ ค่ะ พัดโบกให้เทียนดับ ควันก็จะอบอวนก็เปิดดูหน่อยค่ะถ้าไม่ดับเราก็ต้องสามารถทำให้เทียนดับโดยการเป่าค่ะ ใช้เป่าก็ได้หรือจะใช้พัดก็ได้นะคะ ได้หมดหลายอย่างค่ะ ใช้มือพัดก็ได้ให้ดับนะคะ ดับแล้วนะคะเราก็จะปิดค่ะ ต้องใช้แรงหน่อยค่ะเพราะลมมาช่วย <laughs> ลมมาช่วยมันทำให้เลยแบบว่าแบบ คือมันดับยากอะค่ะเวลาลมมานะคะเนี่ยค่ะ ควันเทียนก็จะอบอวนอยู่ในนี้นะคะ อบอวนอยู่ในขนมเนี่ยมันจะทำให้ทำไมคะ มันจะทำให้ขนมเราหอมนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะไม่ยากนะคะให้รู้ขั้นตอนว่าขั้นตอนทำอย่างไรนะคะอันแรกก็คือจุดเทียนไปก่อนนะคะนี่เราเปิดให้ดูเห็นไหมควันก็ยังมีอยู่เราก็จะปิดไว้ก่อนค่ะควันยังไม่หมด เราจะอบแบบนี้2 ครั้ง นะคะอย่างน้อยนะคะ2 ครั้ง นะคะ ทำวิธีเดียวกันนี่แหละค่ะนะคะ อันนี้ต่อไปอันนี้ก็วันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะการปั้นโดยมาถึงการอบนะคะการอบควันเทียนนะคะ การปั้นจนมาถึงการอบควันเทียนก็สำเร็จแล้วนะคะลักษณะอย่างนี้ก็ทำให้ดูเสร็จแล้วก็ เราจะไปดูตอนที่3นะคะ ตอน1ทำอะไรคะผัดไส้ตอนที่2ปั้นตอน3นะคะตามไปดูค่ะว่าตอน3เราจะทำอะไร สวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ